สียงดังใช่ไหมลูก
ดัง
จิ้งจกมันนอนอยู่ป่ะ
นอนอยู่
จิ้งจกมันนอนอยู่ข้างบนนะทำเสียงดัง ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจิ้งจกจะตื่นใช่ไหม
เดี๋ยวที่โตอตุน
อ๋อจิ้งจกนอนอยู่ตรงไหนชี้ดิ
อากาศนะเลือออกเลยนะ
ไหน ไหนไหนชี้ดิจิ้งจกนอนอยู่ตรงไหน
นอนอยู่บน
อ๋อจิ้งจกนอนอยู่ข้างบน
อยู่อันไหน
อ๋อถ้าทำแรงปั๊บก็ ตกใจตื่นเลยใช่ไหมลูก
ได้ตุน
อ๋อ
อตุนกัด กัด
อ๋อ
กัดก็ออกเลย
กัดใคร
กัดยาหยี
มันไม่กัดจิ้งจกมันไม่กัดลูก
ไม่กัดเหรอ
ไม่กัดกลัวมันทำไมกลัวไหม
บัว
ไม่กลัว
ไม่กลัว
จิ้งจกมันกัดไม่ได้ลูกมันไม่กัดนะ
ไม่กัดเหรอ
ไม่กัดไม่ต้องกลัวมันด้วย
เอ้ยปีมาแล้วคุณมนคุณมนตัวหญิงคุณมนเอลชาคุณมน
เอลชาเอลชา แล้วหนูกลัวไหม
ไม่ปีมา หนูกลัว
กลัวอะไร กลัวจิ้งจก กลัวไหม
กลัว
กลัวทำไมล่ะกลัวจิ้งจกทำไมอ่ะโอ้ย